หาเห็ดแบบคลาน มุดหน้ามุดหลังไป
จะรับเขา
เออ เป็นตามีสนับเข่าอยู่ <laughs>
เก็บเป็นเงินแสนคือยังเขานี่เขาสิอยู่จั่งใด
<laughs> คันเขาได้เงินแสนนี่สงสัยสิ
เบิ่งมันออกมาเกิดทางนอกเด้
จ้างคน
นี่แหม
ฮะ
ออกมาเกิดทางนอก
เข้าไปบ่ได้หมาสิเข้าไปนำ เดี๋ยวมันสิไปพังผ้ายาง
ตรงนี้
อันนี้ก็ใกล้เบิดแล้วแม่นบ่เนี่ย
เบิดแล้ว
ก็สิรื้อออกคือกัน
เด้อแต่ว่าเก็บไว้กินก่อนเนี่ย เก็บไว้กินก่อน บ่ใช่ดีแล้ว
เออ จั่งว่าเนาะ หมู่เจ้าก็สิคุมคลานหาซื่อซื่อจั่งว่าเนาะ นั่นเด้
กินน้ำกิน
ข้างในบ่มีแล้ว เหลือแต่ด้านนอก คลานจนเข่าด้าน <laughs> เห็ดบ่ทันได้เห็นอยู่
มันได้เฮ็ด
มันก็เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะ
สองอาทิตย์หมื่นหนึ่งอ่ะ
บ่
สองอาทิตย์หมื่นหนึ่งเก็บ
ช่วงกำลังหลายหลาย มื้อละสิบโลยี่สิบโลถึงอยู่บ่ยี่สิบโล
ได้สิบสิบห้าสิบหกโลแต่ว่าอันชุดใหม่สิได้ยี่สิบสามสิบโลพุ่นล่ะ
เราเฮ็ดหลายแปลงขึ้น
แม่ เบิดแล้วนี่
เบิ่งตั้งแต่ก้อนขี้มันมันก็เริ่มแห้งแล้วไง
เบิดแล้วเปิดเที่ยวสอง
แต่แม่นสิอยู่ไสก็ตำคือเก่า บรรยากาศดี